ปู่หมื่นมาเนาะ
ใช่ครับ
เพิ่งลงดอยมาเป็นไงบ้างจ๊ะ
ก็อากาศข้างบนก็ดีมากๆครับผมแล้วก็แล้วก็เราก็ได้แบบจริงๆคือโปรเจกต์เนี้ยมันมันเป็นโปรเจกต์ที่เราคุยกันเล่นๆครับว่าแบบเราจะหาอะไรทำดีนะช่วงแบบแบบช่วงปีใหม่อะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็คุยมาว่าแบบเออแบบบนดอยมันก็น่าไปนะคือจริงๆตอนแรกแค่อยากจะไปเที่ยวแล้วเสร็จปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแต่ถ้าเราไปบริจาคล่ะคุยกันว่าเฮ้ยถ้าเราไปบริจาคของล่ะมันจะทำได้ไหมอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยไปคุยกับทางญาติเขานะซึ่งเขาก็บอกว่า ทางบนดอยอะไรเงี้ยครับก็มีแบบชาวบ้านมีเด็กๆเยอะมากๆครับผมที่ที่จริงๆเขายังขาดแคลนพวกแบบเครื่องนุ่งห่ม
อ่า
ของใช้อะไรเงี้ยครับเราก็เลยโอเคได้งั้นตัดสินใจไปบริจาคของกันซึ่งจริงๆบนดอยที่เราไปเนี่ยครับเราไปหลายที่มากนะครับแต่ด้วยความที่มันไกลครับไกลมากแล้วก็เวลาเราน้อยฮะก็เลยก็เลยไปได้แค่ไม่กี่ที่อะไรเงี้ยครับผมใช่
ซึ่งดอยปู่หมื่นเราก็รู้อยู่เนาะเป็นบ้านเป็นต้นกำเนิดของตระกูล
ใช่ ใช่ครับใช่เป็นเป็นของครอบครัวเขาอะไรอย่าง
ลิชชี่เลย เออ
อันนี้คือเป็นครั้งแรกที่ได้ไปเที่ยวตรงนั้นเลยด้วยไหม
เงี้ยครับ ใช่ครับคือจริงๆส่วนตัวผมอะมีโอกาสได้ไปเที่ยวเชียงใหม่ค่อนข้างบ่อย
อืม
ดอยก็ไปหลายดอยแต่ดอยเนี้ยไม่เคยไปเลยเขาบอกว่ามันเป็นสูงสูงอันดับสองของประเทศ
อืม
ซึ่งการเดินทางมันยังแบบมันเหมือนเป็นเป็นดอยที่คนยังไม่ค่อยไป
อ่า
นะฮะแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็อยากแบบเขาเรียกว่าอะไร support ตรงเนี้ยให้คนมันได้ไปเที่ยวกันนะเพราะจริงๆข้างบนบรรยากาศดีมากแต่ว่ามันไม่ค่อยมีคนมาเท่านั้นเองถนนอะไรเงี้ยมันยังไม่ได้แบบเป็นถนนแบบถนนปูนเลยครับยังเป็นทางลูกรังอยู่อะไรมันจะ adventure adventure หน่อยซึ่งถ้าคนชอบผจญภัยผมว่าที่เนี่ยตอบโจทย์นะฮะแต่ถ้าผมกว่าจะขึ้นไปก็เวียนหัวเหมือนกันเพราะมันหลายโค้งมากใช่ครับ
ได้ไปดูไร่ชาเขาแล้วเป็นไงบ้างคะ
ดีครับสวยงามฮะแล้วก็ก็คุยเล่นว่าแบบเออน่าจะแบบ <clears throat> ทำให้แบบคนมาเที่ยวเยอะๆขึ้นเพราะอย่างน้อยมันน่าจะได้ช่วยแบบช่วยชาวบ้านบนนั้นเพราะว่าจริงๆเด็กบนดอยหรือว่าชาวบ้านบนดอยคือมันไม่ได้อยู่เขาไม่ได้อยู่กันเยอะครับมันมันเป็นแค่แบบชุมชนเล็กๆซึ่งของที่เราไปบริจาคเอาจริงๆเรายังแบบต้องไปกระจายที่อื่นๆอีกเพราะว่าบนนั้นน่ะคนไม่ได้เยอะมากเราก็เลยไปหลายที่มากๆครับผมที่ที่กระจายของไปอะไรก็ไปแจกพวกแบบขนมด้วยอะไรอย่างเงี้ยเด็กๆก็น่ารักมากนะครับเด็กบนดอยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วไปได้ไปเจอใครบ้างล่ะก๊อตไปถึงที่แล้วอ่ะ
ใช่ครับ
ได้เจอญาติผู้ใหญ่อะไรอย่างงี้
จริงๆเจอครบแล้วนะครับเจอครบเจอคุณพ่อคุณแม่แล้วก็โอ้ญาติๆครบเลยครบเลยเพราะว่าเขาเขาก็มีเหมือนมีโฮมสเตย์มีโรงแรมอยู่ที่อำเภอฝาง
เออ
อ๋อ
ไปเที่ยวได้นะฮะ
ค่ะ
เรียกว่าไปไปฝากตัว
ขายของ ใช่ครับไปฝากตัวด้วยแล้วก็
เฮ้ย
ไปไปไปทำกิจกรรมดีๆร่วมกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ก่อนอันนี้มันถือว่าเป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับที่ได้ไปเจอครอบครัวของน้องลิชชี่แบบครบทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมีโอกาสได้เจอกันก่อนหน้านี้แล้วบ้างครับเวลาเหมือนเขามากรุงเทพอะไรเงี้ยเราก็ได้เจอกันบ้างอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยเป็นเจอแบบเต็มๆ
อืม
ที่แบบว่าเจอเยอะสุดอะไรเงี้ยแบบญาติ
ใช้เวลา ใช่ครับช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงเยอะสุด
เจอญาติญาติทาง
เกรงไหม
ก็จริงๆไม่ไม่ได้เกรงนะครับเพราะผมรู้สึกว่าครอบครัวเขาน่ารักน่ารักดีครับก็แบบชิลๆสบายๆกันดีครับเขาเหมือนแบบเป็นเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพื่อนกับลูกอะไรอย่างเงี้ยครับก็เราก็รู้สึกว่าเออ
เราเขาแนะนำลิชชี่เขาแนะนำกับที่บ้านว่ายังไง
ก็
แนะนำก่อน
ก็ก็แนะนำแนะนำยังไงดีอะครับก็ปกติครับก็ปกติก็ก็ก็
หรือว่าก็แนะนำตัวว่านี่แฟนลิ
เหมือนที่เรา
นี่แฟนลิชชี่นะ
ชชี่ครับ
<laughs> ผมว่าเขาน่าจะน่าจะ
อะไรอย่างงี้ เขาน่าจะรู้อยู่แล้ว
น่าจะรู้อยู่แล้วครับน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับพี่
มีหลุดปากพูดไหมจ๊ะ
อะไรนะฮะ
มีหลุดปากพูดไหม
ไม่หลุดปากพูดไหม
นี่แฟนผม
ไม่ไม่ขนาดนั้นครับไม่ขนาดนั้นโอ้ใจเย็นพี่ใจเย็นครับ
ทางครอบครัวฝากฝังอะไรไหม
เรียกว่าที่บ้านเขา
ก็จริงๆก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะครับผมเขาก็ก็รู้อยู่แล้วเขาก็ให้คอยดูแลกันอะไรอย่างงี้มากกว่าครับผมใช่ ครับ ฮะ
ครอบครัวเขาต้อนรับดีไหมครับ
ดีครับดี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 ใช่ครับ
เป็นไงบ้างอบอุ่น
อบอุ่นครับน่ารักน่ารักเลยครับใช่เพราะว่าตอนที่เราเดินทางขึ้นไปอะคุณพ่อก็พาขับรถขึ้นไปกัน
อ่า
ใช่
การขึ้นเขาอะไรเงี้ยบางคนก็คิดว่ามันเป็นการพิสูจน์รักหรือเปล่า
โอ้โฮ
พอพอเหมือนแบบว่า
ระยะทาง
โอ
ระยะทางมัน
เออ
้
ลำบากอะเนาะ
มันลำบากมันทำให้เห็นแบบว่านิสัยใจคอกันมากขึ้นอะไรเงี้ย
เออ
<laughs> โอ้โฮมันก็ไม่ขนาดนั้นพี่ผมหลับตลอดทางเลย เวียนเมารถเมารถเมารถ
อ๋อ
ใช่ครับเมารถ
ก็
ฮะ
ก็คือไงว่าลิชชี่ดูแลเรา
หลับทั้งคู่ครับ
อ๋อ
อ้วกทั้งคู่ครับ
ก็แต่นี้ถือว่าเป็นการแบบฉลองแบบปีใหม่ด้วยกัน
<laughs> ใช่ครับก็เป็นเป็นการฉลองปีใหม่ด้วยกันด้วยเพราะว่าคือเขาเองอะก็จะกลับบ้านไปหาครอบครัวอยู่แล้วแล้วเราเองก็ว่างอยู่ก็เลยไม่รู้จะทำอะไรดีก็เลยคิดว่าเออไปทำตรงนี้มันก็น่าสนใจดีเพราะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากอยากจะบริจาคของที่เราไม่ได้ใช้มันมีมันมีค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เลยแบบก็เลยเกิด project นี้ขึ้นมาซึ่งมันแบบไม่ได้ตั้งใจนะครับก็คือแบบคุยกันเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออ
คือได้บุญได้รับ ด้วยใช่ไหมครับ
ครับคิดว่าอย่างงั้นครับ
<chuckles>
ใช่ครับ
ครับ
โอเคไหม
โอเค
โอเคจ้า
ได้ครับผมขอบคุณครับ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 